สวัสดีครับก็ผมเป็น caster ผมจะ cast เกม Five Nights at Candy's อีกเช่นเคยผมหลังจาก part ที่แล้วผมก็ผ่านคืนที่ 5 แล้วก็น่าจะจบเนื้อเรื่องแล้วมั้ง ผมก็เลยถามไปใน part ที่แล้วผมนะว่าทุกท่านอยากให้ผมเล่นภาค 2 ต่อเลยไหมหรือว่าจะเล่นคืนที่ 6 ที่มันเพิ่มขึ้นมาให้จบก่อน หลายท่านตอบเป็นเสียงเดียวกันครับผมนะ บอกเฮ้ยพี่มึงเล่นคืนที่ 6 ให้จบกันอย่าเพิ่งเล่นภาค 2 เอาได้ครับ <laughs> นะมันก็เป็นก็เหมือนเดิมทุกอย่างแหละเพียงแต่ว่าทุกตัวมันจะมาเร็วขึ้นแบบโหดมากๆอะไรแบบเนี้ย ผมลองเล่นจาก part ที่แล้วก็ว่าโหดดีนะ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะคืนที่ผ่านมานี่ว่าง่ายหมดพอเจอคืนที่ 6 ที่โอ้โหแม่งยากเว้ยโอเคมาเริ่มดูกันมา จะยากได้แค่ไหนเชียวผมผ่านมานักต่อนักแล้ว <laughs> Come on Fuck you โทรศัพท์ โอเค step ผมว่าผมก็ยังใช้ได้อยู่ดีนะ step เดิมคือ 6 4 11 เช็ค 6 4 11 ปั๊บปั๊บ กด 2 ทีรวดแล้วก็เช็ค 6 4 11 แล้วก็กลับมา กด 2 ทีรวด เช็ค 6 4 11ไม่น่าจะกดค้างได้นะ ใช้ได้ใช่ไหมเดี๋ยวจะพยายามลองเช็คดู กดค้างได้ป่ะไม่ได้อะ แต่จะหาวิธีที่มันทำให้ไอ้ขึ้นไอ้ frame rate ขึ้นมาเร็วขึ้นเนี่ย จะลองซ้อมดูกัน เนี่ยต้องกด double click เท่านั้นมันถึงจะภาพขึ้นมา ถ้ามีวิธีทำให้เปิดได้เร็วกว่านี้ก็ดี โอเคต้องกดให้คล่องครับผมผมพยายามกด double click ให้ภาพมันโชว์มาให้เร็วที่สุดเพื่อในการปิดกล้องให้เร็วที่สุดด้วย ถือเป็นการซ้อมมือไปก่อนตอนนี้ ไหนแล้ว มาอย่างเร็วเลยดูเดี๋ยวโห holy shit fuck เอ้ยเดี๋ยวยังอยู่ นี่น่าจะไปแล้วโอเค เชียดเป็ด แม่งมากันอย่างไวอ่ะดูดีครับ <laughs> เชดเคล มาพร้อมกันสองฝั่งอย่างไวนี่ยังเที่ยงคืนอยู่เลยเนี่ย เพลงมาอีกแล้ว โอ้ยเพลงมาคือนี่มาโอเคปิดไปก่อน เช็คเข้าไว้ ไปยังยังไม่ไป ไปแล้วเปิดประตูโอเค เช็คต่อ พยายามอย่าพลาดเพนกวินต้องอย่าลืมว่ามีเพนกวินอยู่เฮ้ยนั่นไงโหแม่งมาอย่างไวอยู่ก็โผล่มากันแบบหลายตัวมากแล้วก็ไอตัว11นี่ก็จะไอ้11นี่มาเร็วใช่11นี่คือตัวปัญหาเลยเพราะแม่งจะมาเร็วมาก ต้องเช็คบ่อยๆ อย่าลืมเช็คเพนกวินหันมาทางขวาหน่อยเพราะทางขวาเพนกวินจะมาโอ้โห เช็ดเป็ดมาอย่างไวเลยอ่ะดีดีเฮ้ย อีห่านี่ ตัวใหม่แม่งมาทางสี่ผมเห็นเกือบไปแล้วไหมล่ะเปิดประตูนี้เฮ้ยอย่าลืมเช็ค11ด้วย โอ้ย หามเงยเนี่ยโคตร โอ้โคตรรัว เล่นมาทั้งเกมนี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่ามันมารัวได้ใจมากแต่ผมก็โอ้โหบอกตรงค่อนข้างจะคุ้นชินกับ speed ประมาณนี้อยู่ไง พอเล่นเฟรดดี้มันต้องเร็วให้ได้ประมาณนี้อยู่แล้วเฮ้ยเพนกวินกูเห็นไม่ต้องมันทำเนียน เปิดประตูนี้ ตรงกลางมายังยังไม่มาชึบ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 เพนกวินไปแล้วดีมากชึบเรียบร้อยเช็ค11ต่อเดี๋ยว11มันจะมาแล้วอะไรซ่าอะไรซ่า ตัวใหม่มาตรงนี้เปิดตุ๊บ11เช็ค11 6เอ้ย4มาเช็คไป จากนั้นก็เปิดดู11ยังอยู่โอเคเปิดประตูนี้ เปิดตรงนี้เช็ค11ยังไม่มาโอเค6 4โอเค ฮู้ ใช้ได้ใช้ได้เร็วดีเร็วดีเฮ้ยเดี๋ยวปั๊บเข้าให้ไม่ทันแดกกูบอกเลยบิด ต่อไปนั่นแหละติดเว้ยกูทำไปแล้ว มีตัวอื่นมาอีกไหมยังไม่มีโอเคเปิดได้ฮู้ เฮ้ยหูยเดี๋ยวหันมาก่อน อย่ากูเช็คประตูทุกครั้งเบียด เก็บกล้องปุ๊บกูหันซ้ายหันขวาทันทีไม่อย่างหวังว่าจะได้เข้ามาครับผม โอเค กลับที่11โอเค11ไม่น่าจะมาอีกสักพักเลยขอ11จะมาใหม่อีกรอบหนึ่ง เพนกวินหวัดดีว่าแล้วว่าเห็นอยู่ตัวดำๆอยู่ตรงมุมแม่งตัวอย่างเล็กเลยผมนะในกล้องดูแทบไม่ค่อยเห็นที่ผมบอกไปเฮ้ยนั่นแน่ตัวใหม่เบียด ไลโอ้โห ได้แค่นี้เหรอเฮ้ยอย่าลืมเปิดเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อีเวเดี๋ยวเปิดนี่ก่อน โอเค11ยังไม่มาอันนี้ก็ยังอยู่น่าจะไปแล้วมั้งไปแล้วมั้งไปแล้วโอเคดีมาก6 4 11ว้า เงี้ยโจ๋ยบอกแล้วอย่าให้เอาจริง โจ๋จะโหดสักแค่ไหนเชียร์ โอ้มาแล้วปั๊บเขาให้เช็ค4เฮ้ย ปั๊บเขาให้ฮึบ11โอเค6ไปแล้ว เปิด6 4ก็น่าจะไปแล้วเปิด4นั่นแหละ11ยังไม่มา6 4โอเค ไงผมนะมารัวแค่ไหน แต่ว่าผมก็ยังทันอยู่ดีเว้ยอย่าคิดว่านั่นไอ้ part ที่แล้วแต่มันตกใจเพราะว่ามันมาเร็วแบบว่า <laughs> แบบเร็วขึ้นมากจนตกใจแต่ถ้าเกิดเราคุมสติแล้วก็ลอง พิจารณาดีๆแล้วมันก็ยังพอรับมือได้ครับผม คุมสติและพิจารณาจะขนาดนั้นวะ <laughs> อันน่าลิงวัดี ปรับเขาให้คือตีสามแล้วตีสามแล้ว11ไม่ขยับแล้วนะถ้าไม่ขยับแล้วนี่ง่ายเลยนะบอกให้ถ้า11จะไม่ขยับเนี่ยผมจะง่ายเลยเพราะตัวปัญหาหลักก็คือตัว11นี่แหละไม่รู้จะมาตอนไหนแต่ตัวอื่นนะเห็นอยู่แล้วถ้ามาด้านข้างห้องก็ปิดประตูเลยแค่นั้นเอง <laughs> อะไรอ่ะโอ้ สุดท้ายก็ไม่ได้ยากอย่างนั้นนะผมว่า <laughs> ภาคหนึ่งอาจจะประมาณนี้ก็ได้มั้งแต่เกิดเป็นภาคสองภาคอะไรมันจะยากขึ้นอะไรแบบนี้ ตัวใหม่นี่มันก็ไม่มีตานะไอ้ตามันไม่ต้องแสงเลยมองไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ถามว่ารับมือทันไหมก็พอได้อยู่สบายๆแหละคล้ายๆตัวฟ้าแค่นั้นเอง ชึบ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 เนี่ยแต่ว่าพลังงานผมจะหมดเอาเนี่ยวะเป็นคืนแรกที่ใช้พลังงานเกือบหมดเลยอะ <laughs> แต่ก่อนนี่คือมีพลังงานเหลือเฟือนี่คือพลังงานเกินขึ้นไปแล้วตอนตี 3ถือว่าอันตรายอยู่เนี่ยอาจจะหมดก็ได้ผมกดอาจจะเปิดรัวไปหน่อยอาจต้องเพลาๆหน่อย อาจจะเปิดรัวไปพลังงานเกินครึ่งแล้วเนี่ยเวเดยมายังวะ ตี 4 นาทีกลัวเสียวพลังงานจะหมดไม่ใช่อะไร เอา11แม่งหันมาแล้วโอเคต้องเตรียมตัวรับมือมันด้วย ปัญหาคือตัว11ดีแหละผมไม่รู้มันจะมาตอนไหนสักพักแม่งมาช้าสักพักแม่งมาเร็ว เกลียดมากไอ้ตัวอื่นไปไหนหมดอะ ตัวอื่นหายไปหมดเลยนะเนี่ยพอตี 4แล้วออกมาแล้วแหมทักปุ๊บมาปั๊บเนี่ยเวน กูหมดอะไร11เพลินเอ้ยเพนกวินเห็นกูเห็นกูเห็นกูเห็นเบียด น่าจะไปแล้วมั้งใช่ไหมโอเคเพนกวินด้วยดีมาก เช็คเทรดด้วยอย่าลืม โอเคตี 4น่าจะพอไหวพลังงานน่าจะพอไหว6 4เฮ้ยเดี๋ยวถอยไม่ได้โอ้ยเฮ้ยเอ้าปิดไม่ได้เอ้าทำไมอ่ะปิดเยอะไปเหรอ มีด้วยเหรอวะ ผมปิดประตูบ่อยไปเหรอมันเลยห้ามปิดต่อเมื่อกี้ เหรอ ที่ผมเล่นเกมมาตั้งนานเพิ่งรู้นะว่าประตูมันปิดมากไม่ได้ คือปิดไปสักพักมันจะประตูค้างปิดไม่ได้มึงโกเนี่ยมีการห้ามปิดประตูด้วยประตูค้างห้ามปิดโกนี่หว่า อะไรวะแม่งเอ้ยผมจะผ่านอยู่แล้วอะ เรียกว่าผมปิดเยอะไป ไม่ดิผมก็มันมาผมก็ค่อยปิดนะ แล้วมันปิดเยอะไปตรงไหนวะ อีเวนเอ้ยเลยต้องเริ่มใหม่เลยมาผมว่าครั้งนี้ผมเอาให้ผ่านเลย อาจใช้โหมดเซียนก็แล้วกัน ใจไวๆหน่อย พยายามที่จะคุมใจ ให้ลืมทุกอย่างดึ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 ง ดึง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  ทุกถ้อยคำที่มันฟัง ทุกภาพที่ยังฝันมันยังไม่ลืม คิดถึงเธอไม่วนก็ไหว จนทนไม่ไหวห้ามใจไง ใจยังหายได้ทุกที เลยเพิ่งมาวันนี้แค่ขอมาเจอเธอ 2-3 นาทีได้ไหมแค่อยากอยู่ใกล้ๆจริงๆแค่เธอก็เหมือนทุกสิ่ง หยุดนิ่งไม่หายใจ 2-3 นาที เธอพอมีเวลา บ้างไหม ไม่พูดสักคำไม่เป็นไร แค่ฉันยืนหายใจใกล้ๆเธอ คนคนหนึ่ง เก็บใจซึมซึม ที่ยังเฝ้าคอย จะได้พบใครในสักวัน เดินคนเดียว อยู่ไปวันวัน มาเนิ่นเหลือเกิน มันเหงาซะจนเริ่มท้อใจ รอใครสักคนที่จะเข้ามา เปลี่ยนชีวิตที่มันจำใจ ได้รู้ว่า คนคนนั้นยังมีอยู่จริงสิ่งที่ฉันรอมาแสนนานคนที่ฟ้าส่งมาให้ฉัน เอาตอนนี้เธออยู่ที่ใดบนโลกนี้ที่มันช่างกว้างใหญ่และฉัน ยังคงต้องรออีกนานเท่าไรกว่าจะพบคนนั้นที่รออยู่คู่เธอที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาคนนี้ให้ไม่ต้องเหงาอีกต่อไป จะเกิดอะไร กับเธอ ก็เชิญได้เลยตามสบาย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องยอมอะไรมากมาย ถ้าหากวันนี้เธอมีใครคน เธอจะมีใครก็ช่างเธอ ฉันคงไม่เกี่ยวกับเธอแล้วทุกวันที่ดีๆที่เรานั้นเคยมีวันจะจบลงในวันนี้จบแล้ว รักที่เธอเหนื่อยล้ามามากพอจะยอมต้องปล่อยไป ถึงเธอได้เพียงใดฉันเขาไม่เข้าไปสนใจ ไม่อยากจะกอดเธอกันนานไหนละในวันนี้ ฉันคงต้องยอมปล่อยมือที่รักเธอกลับมาเพื่อกอดตัวเอง ถึงเธอไม่สนใจฉันคงต้องรักตัวฉันเอง จะปล่อยให้เธอได้ไปจากตรงนี้ยังไม่มีวันกลับมา นา นาโน รักเธออยู่แต่ก็รู้รักไม่ได้ ฉันคงจำต้องปล่อย วาง จะเกิดอะไร กับฉัน ก็ฉันได้เลยตามสบาย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องยอมอะไรมากมาย เธอจะมีใคร ก็ช่างเธอ ก็คงไม่เกี่ยวกับเธอแล้ว ทุกวันที่ดีๆที่เรานั้นเคยมีคงจะจบลงในวันนี้ จบแล้ว รักที่เธอเหนื่อยล้ามันมากพอที่ยอมต้องปล่อยไป ฮู้ฮู้ โอ้ยนะ มันยากเย็นแสนเข็ญแท้เนาะ เมื่อไหร่ที่หมดเวลาทีวะเนี่ย ไม่ได้ยากหรอกกลัวพลาดตอนท้ายนี่แหละ ตอนท้ายมันจะเริ่มลุกลี้ลุกลนมันสวย เสียวเสียว ตรงกลางโดยเฉพาะตรงกลางนี่ตัวดีเลยต้องระวังมันหน่อย โอ เค ไม่มีอะไรตี 5แล้วแบตเตอรี่น่าจะพออยู่ใช้มันให้หมดเลยแหละ ปั๊บก็ให้ อย่าได้คิดว่าจะเผลอนั่นน่ะปั๊บพอให้ ประตูผมเปิดเฉพาะตอนที่มันมาพอดีดังนั้นประตูไม่มีทางเจ๊งแน่นอนกูไม่เคยเปิดเกินเลยไม่มีอะไรเกินเลยทั้งสิ้น เกินเลย อย่าได้คิดให้มันเป็นอะไรที่เกินเลย เพนกวินชึบ ด้านซ้าย ไม่มี เพนกวินไปด้านซ้าย ตรงกลางจะมาไม่มาทีว่ากูรอมึงอยู่เนี่ยฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใดเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดกันไว้ทำไมไม่มาฉันรออยู่ฉันจะรู้ตัวเธออย่าให้ฉันเผลอและฉันคอยหานัดไว้มึงเสือกไม่มามึงยังมึงจะไม่มาดูเสียว่ามึงจะมาตอนกูเผลอนี่แหละแซด แบตเตอรี่ก็จะหมด11มึงก็ไม่มามึงจ้องกูทำไมจ้องแล้วมึงจะได้อะไรจ้องมึงก็ไม่ได้ผัวหรอกนะบอกให้ นะจ้องกูไม่ท้องหรอกมึงก็ไม่ใช่ป้ากัดจ้องกูไม่นักหนากูไม่ได้ท้องบีด11ก็ยังไม่มากูรออยู่ก็อยู่ตัวเธอ รออยู่ต่อไป11มันมาหรือยัง ยังไม่มาก็จัดไป วู้ โอเค ผมก็ว่าผมบอกแล้วมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นเพียงแต่มันต้องเป๊ะได้หยับฟาดอย่าแตกตื่นพอ ผ่านนาทีคืนที่6ยังมีฉาก cutscene อีกเหรอนึกว่าจะหมดแล้วนะ โอเค นี่เป็นหุ่นตัวอะไรมั่งไอ้นั่นหุ่นตรงกลางใช่ไหมอันนี้คือหุ่นตัวใหม่แล้วก็ไอ้หุ่นอ๋อไอ้พวกซีรีส์หุ่นที่ตาไม่มีแสงป่ะ เมื่อกี้มันสายไปสายมาเอ้ยกล้องมันหันไม่ได้ ต้องมาดูมันสายไปสายมาหนุ่งหนิงกันใช่ไหมเออรักกันดีเอ้ยเว้ยมึงเบียดกูจังเลยกูไปแล้ว <laughs> แม่งนอนเอียงกูอยู่ได้เห็นกูเป็นที่หมอนหรือไงไอ้ตัวนี้บอก <laughs> ไปแล้วแต่เด้ยพิงกูจังไม่อยู่แล้ว <laughs> ไปไหนวะเนี่ย ไอ้สองตัวนี้ก็อ้าวหวัดดี <laughs> หน้าตามันดูโหดในตัวใหม่ล่าสุดคืนที่6เนี่ย คล้ายๆกับหนูปนจิ้งจอกบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ได้เงินอีกแล้วผมนะ20 ดอลลาร์ ทำไมเงินมันน้อยลงวะ ทำมา5คืนได้100ทำคืนเดียวได้20 ดอลลาร์ มันก็เป๊ะนี่หว่าไอเวเนี่ยเฮ้ยไม่ให้โบนัสอะไรเลยไอเวนแมรี่ชมิด มี Custom Night อีกเหรอมี extra อีกเหรอ Five Nights at Candy's ผมได้2ดาวผมนะยังมี extra Custom Night อีกเหรอ extra นี่คืออะไรขอดูหน่อยดิ มันจะเป็นเหมือนกับเฟรดดี้ป่ะที่มันจะแสดงโมเดลของแต่ละตัวในนี้ใช่ด้วย ก็คืออ๋อมีการโชว์ animatronic ทุกตัวผมนะมันชื่อว่าอะไรบ้างผมอยากจะรู้เหมือนกันแต่ตัว อันนี้แคนดี้ซินดี้เชสเตอร์ลิงนี่ชื่อเชสเตอร์เลยชื่อหล่อนะมึงนี่ <laughs> เพนกวินเพนกวินก็เพนกวินเลยดีดีไม่ต้องอะไรมากไงแบงค์ชื่อแบงค์ครับผม โอแคนดี้อ๋อนี่แคนดี้แบบเก่าและก็หนูอ๋อหนูจริงๆด้วยผมก็ว่าอยู่หน้าตาเป็นคล้ายหนูมันชื่อหนูเลยอะแรดเลยอะคือแรดดื้อๆเลยอะ <laughs> ชิบหาย ได้ jump scare มีอะไรบ้าง นี่คือ jump scare ของแคนดี้ซินดี้ อ้าวนี่มันแคนดี้หมดเลยดีกว่าโอเคอ๋อมันจะมีหลายแบบเชสเตอร์อันนี้แบงค์อันนี้ตัวโอแคนดี้อันนี้แรดหนู หนูนี่ผมไม่เคยโดนหนูหลอกเลยนะ <laughs> เพราะพอรู้วิธีรับมือแล้วก็ไม่โดนนะ มี slide sketch ด้วยอ๋อนี่คือการออกแบบก่อนที่จะปั้นเป็นโมเดลผมนะนี่ชื่อโชว์ให้เห็นเดี๋ยวเมื่อกี้ทอมแอนเจอรี่มาไงว่าทอมแอนเจอรี่ what the fuck Tom and Jerry เคใครรู้จักเพลงนี้นี่คือโคตร <laughs> อาจจะดูอายุได้เลย ดีไซน์หนูนี่โหดกว่าตัวอื่นอย่างเห็นได้ชัดเลยผม แล้วก็มี custom night อ่ะก็คือแบบว่าปรับความยากให้สูงสุดหมดได้ใช่ไหม คือสมมุติว่าผมปรับทุกอัน20อะไรแบบนี้ กูจะผ่านได้ไหมไม่เอาอ่ะไม่ลอง ไม่กล้าท้าทุกท่านด้วย <laughs> เดี๋ยวมีบอกทุกท่านอยากจะดูไหมว่าอยากให้ผมปรับ Custom Night 20ทุกอันแล้วผมจะผ่านได้ไหมไม่เอาดีกว่ากลัว <laughs> ผมว่าผมไม่ไหวว่ะ <laughs> คือที่6นี่ก็เกือบๆแล้วนะคือเกือบพลังงานจะหมดแล้วถ้าเกิดปรับทุกอย่าง20หมดผมจะไหวเปล่าวะ <laughs> ผมไม่แน่ใจนะก็โอเคผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์และก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีไปผมนะ part หน้าไม่ part 2ไม่ภาค2เลยก็คงจะเป็นไอ้ Custom Night นี่แหละ ไม่ค่อยอยากเล่นแม่งท่าทางจะยากโคตร แต่เอาไว้ดูก่อนแล้วกันแต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเพื่อนฝูง